สวัสดีค่ะวันนี้นะคะจะมาสอนวิธีที่จะทำเห็ดฟางนะคะเก็บได้นาน ถึง2สัปดาห์เลยนะคะอันดับแรกนะคะเราก็ซื้อเห็ดฟางมาแล้วเราก็ล้างน้ำให้สะอาดนะคะแล้วก็หั่นเห็ดฟางนะคะให้ เหมือนกับที่เราพร้อมที่จะเอาไปปรุงนะคะแล้วก็เอามาแช่ในน้ำนะคะซึ่งอันนี้ก็จะเป็นน้ำที่ได้บีบ มะนาวลงไปนะคะ นี่เมื่อกี้นี้ได้บีบมะนาวลงไปแล้วนะคะก็แช่เอาไว้สักแป๊บหนึ่งอะค่ะประมาณไม่เกิน5นาทีนะคะสิ่งที่เราต้องเตรียมถัดมาก็คือน้ำเย็นนะคะก็คือเอาน้ำอุณหภูมิห้องแล้วก็ใส่น้ำแข็งลงไปนะคะแล้วก็อีกจุดหนึ่งที่เราต้องเตรียมก็คือน้ำร้อนนะคะซึ่งกำลังต้มอยู่เลยเดี๋ยวเราจะเอาเห็ดนะคะเอาไปลวกน้ำร้อนนะประมาณ10วิแล้วก็มาน็อกด้วยน้ำเย็นนะคะ
ไปดูไอ้นี่
ค่ะเมื่อเรา น็อกน้ำเย็นเสร็จแล้วนะคะเราก็จะมาเก็บในกล่องอันนี้นะคะ10ล็อก เดี๋ยวเราลองมาเลยนะคะ
เดี๋ยวคุณพ่อสั่งให้
นี่นะคะ นี่นะคะ นี่นะคะนี่น้ำเดือดๆเลยนะคะเราใส่ลงไปเลยนี่ ก็นี่นะคะ นี่นะคะ นี่ ปึ๊บ ปึ๊บ นี่นะคะแล้วก็ ลวกเห็ดนะคะก็น่าจะประมาณ10วินาทีนะคะหรือประมาณ ไม่เกิน30วินาทีอะค่ะเพื่อให้เห็ดนะคะลวกในความร้อนนี่นะคะ เดี๋ยวอันนี้ก็ลวกประมาณอันนี้น่าจะเกิน10ละน่าจะเป็นเดี๋ยวลวกประมาณ30วิละกัน นี่นะคะ ลวกให้แบบเหมือนพอสุกนะคะไม่ต้องสุกเกินเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องเอาไปปรุงอีกทีนะคะซึ่งเราจะเป็นการถนอมเห็ดฟางนะคะซึ่ง ถ้าเกิดเราไม่ทำแบบนี้เห็ดฟางอ่ะเราเอาไปแช่ตู้เย็นสักแค่คืนเดียวก็จะเน่าแล้วแต่ถ้าเราทำอย่างเงี้ยเราสามารถเก็บเห็ดฟางนะคะได้ประมาณ2สัปดาห์กันเลยทีเดียวนะคะ นี้น่าจะได้
โอเด้บอก อัน
แป๊บหนึ่ง
อันนี้เหรอ
โอเคน่าจะประมาณ30วิแล้วแหละเดี๋ยวเราปิดแก๊สนะคะ
เจ้าของที่คุณเอาอย่าเหยียบอย่างนี้นะลูก
นี่นะคะ
ความฝันที่หลวงพ่อบอกนะ
นี่นะคะ
หนูต้องกินกับพี่และแบ่งด้วยกันนะลูกรู้ไหมครับ
ปึ๊บเดี๋ยวเราจะไปน็อกน้ำเย็นกันเลย ปึ๊บตักขึ้นมานะคะ
รู้ไหมครับลูก รู้ไหมครับ เรารู้ไหมลูกน้องฟ้าจะเหยียบพ่อ
ถ้าเราทำอย่างนี้นะคะ เราก็จะมีเห็ดนะคะได้ทานกัน2อาทิตย์เลยซื้อแค่ครั้งเดียว
ต้องกินด้วยกันลูก เรานั่งข้างล่างเรา นั่งข้างล่างเตานั่งข้างล่าง
นี่นะคะ
ไม่ให้เหยียบข้างบนลูก
แล้วสีมันก็จะไม่เปลี่ยนเลย มันก็จะเป็นแบบนี้
ใครอยากกินมาหยิบเอานะลูก
นี่นะคะ เป็นการถนอมอาหารเห็ดฟางนะคะ ซึ่งเห็ดฟางอร่อยมาก แล้วก็ หาซื้อได้ยาก แต่ซื้อมาเราก็รีบทำ เพราะว่ามันจะเน่าง่ายนะคะ แต่เราอยากเก็บไว้ทำได้หลายๆอย่างนานๆ เราต้องใช้วิธีถนอมอาหารแบบนี้นะคะ ลวกน้ำร้อนนะคะ ประมาณ 10-30 วินาที เสร็จแล้วเรามาน็อกน้ำเย็นนะคะ ก็แช่เอาไว้สักประมาณ เอาสัก2นาทีนะคะ เพื่อให้มันเกิดการช็อกของเห็ดนะคะ แล้วเราก็ค่อยเอากล่องอันนี้ นี่นะคะ กล่อง ซุปเปอร์ล็อกเนี่ยค่ะ เอามาใส่ นี่นะคะ เดี๋ยวเราลองดูกันนะคะ นี่นะคะ เห็ดเราจะถูกเหมือนเราทำการน็อกเห็ดนะคะ แล้วก็ช็อกมันด้วยน้ำเย็น เราก็จะได้เห็ดนะคะ ทานได้ถึง2อาทิตย์เลยทีเดียว แต่ถ้าเราไม่ทำแล้วก็แป๊บเดียวอะค่ะ เห็ดมันจะเปลี่ยนเป็นสีดำแล้วก็เน่า นี่นะคะ แล้วก็แตะๆพอให้มันแบบหายร้อนอะ แช่เอาไว้สัก1นาทีถึง2นาที เสร็จแล้วเราก็ เหมือนจะเด็ดน้ำให้แห้ง
ตอนนี้ก็เผ็ดพ่อ
นี่นะคะ
อะไรลูก
พ่ออยากกิน มาแม่กิน
เดี๋ยวเราดูนะคะ
มา
นี่
พ่ออยากกินน้ำ
น่าจะได้แล้วนะคะ ประมาณ1 นาทีให้มันน็อก
น้ำเปล่านี่ลูก เอาอันนี้น้ำเปล่านี่ลูก
นี่เห็นไหมคะว่าสี ก็ยังคงเหมือนเห็ดที่เราเหมือนเพิ่งผ่า นี่นะคะ แล้วเราพอเราเก็บนะคะ เราก็แค่ปิดฝาให้สนิท แล้วก็แช่ในอุณหภูมิของตู้เย็นที่ในช่องปกตินะคะ ไม่ต้องช่องฟรีซ แค่นี้เราก็จะได้เห็ด ไว้ทำกับข้าวได้นานถึง2สัปดาห์นะคะ เดี๋ยวเราเอาเห็ดขึ้นกัน นี่นะคะ
พ่ออยากเอาน้องเธออีก
ก็เวลาเอาขึ้นก็พยายาม เอาสะเด็ดน้ำให้มันแห้งนะคะ นี่นะคะ กึ๊บ นี่นะคะ เอาให้มันแห้งๆ นี่ นี่นะคะ ตอนแรกคุณแม่ก็ หลายวิธีอะค่ะว่า เอาเห็ดก็วางไว้ข้างนอก มันก็เน่า แช่ตู้เย็นก็เน่า ไม่รู้จะทำยังไง ก็เลยไปค้นหาข้อมูลนะคะว่าจะทำให้เราได้เห็ดเอาไว้ใช้นานๆ ก็มาเจอข้อมูลอันนี้นะคะ คือต้องเอาไป ลวกน้ำร้อนก่อนประมาณ 10-30 วินาที แล้วก็มาน็อก น้ำเย็นประมาณ 1-2 นาที นี่นะคะ นี่ อันนี้ก็คือเป็นหน้าตาที่เห็ดที่เรา ได้ทำการถนอมอาหารไว้แล้วนะคะ แล้วก็ จะเป็นแบบนี้ พอเวลาเราจะใช้เราก็ค่อยมาแบ่งนะคะว่าจะใช้เท่าไหร่ แล้วก็เก็บไว้ในอันนี้ต่อนะคะ สามารถเก็บได้ถึง 2 อาทิตย์เลยนะคะ ใช้ไม่หมด แล้วก็แบ่งเอาไว้ได้นะคะ นี่ แล้วก็ปิด นี่นะคะ แล้วก็เอาไปแช่ตู้เย็น นี่นะคะ เราแช่เลยในช่องอุณหภูมิปกติเลยนี่นะคะ เป็นอันเสร็จแล้วในการที่ถนอมอาหารเห็ดนะคะ ก็ กดไลค์คลิปนะคะ เป็นกำลังใจแล้วก็กด Subscribe ช่อง MangMangPlay เพื่อทำคลิปดีๆ ออกมาให้คุณแม่ทุกคนนะคะ ได้ดูกันต่อไปนะคะ ขอบคุณนะคะ